สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวอีสานต่างแดนเนาะ มาพร้อมกับเครื่องแกงเนาะจ้า ก็มีหอมแดง มีพริกแห้ง แล้วก็ไอ้ตะไคร้เนาะจ้า สิมาแกงฟักใส่ไก่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ เอาตำเลยจ้า ยอกๆ เลยจ้า ตำเครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเทใส่หม้อเลยจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดจั่งซี้นะจ้าเด้อ ครัวอีสานต่างแดนกินง่ายอยู่ง่ายเนาะจ้าเนาะ บ่ต้องพิธีรีตองอิหยังมากมายเนาะจ้าพี่น้องจ้า น้ำล้างครกเทเหยาะจักหน่อยก่อนเนาะจ้า มันสิไหม้เนาะจ้าเนาะ น้อยๆ พอ เฮาก็เอาไก่ลงไปนะจ้า ไก่ลงไปคั่วนะจ้าเนาะ เฮาก็สิให้ไก่มันดากกระทะเนาะจ้า มันเป็นแบบสุกบ่ทันได้สุกดีจ้า มันแบบดากกระทะ กระทะบ่มันคาวเนาะจ้าพี่น้องจ้า ในระหว่างนี้เฮาก็ปรุงเลยเนาะจ้า ปรุงรสเลยเนาะจ้าเนาะ ปรุงมันคาว เฮาก็เอาน้ำล้างครกใส่ก่อน มันสิไหม้ เฮาก็เหยาะน้ำนิดหน่อยจ้า เฮาก็ปรุงเลยจ้า บัดทีนี้ อันดับแรกของข้อยก็คือน้ำปลาแดกเลยจ้าเด้อ เลยจ้า แล้วก็ผงนัว ผงนัวของเฮาเนาะจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เกลือบ่ใส่นะจ้า บ่ได้ใส่เกลือมื้อนี้ เติมไอ้นี่ ผงปรุงรส ผงปรุงรสนะจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะนะจ้าเด้อ แล้วก็คั่ว คั่วอีกนะจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็จะไปคนได้นะจ้าเนาะ อย่ามันคาวเนาะ บ่คาวหรอก เขาใส่เครื่องหลายหรอก มันกินประมาณนี้แล้ว เฮาก็เอาน้ำลงอีกเลยนะจ้า น้ำล้างครกของเฮาใส่หมดเลย ใส่อีกนะจ้า ไม่พอ มันพอถ่วมไก่นะจ้ะ แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดไว้เลย ฝาหม้อปิดไว้นะจ้ะ บัดนี้รอให้มันเดือดๆ ให้ไก่สุก เขาจะเอาบักฟักลงนะจ้ะพี่น้องจ้า รอกันจ้ะ หม้อเดือดเดือดแล้ว ไก่เฮาก็สิสุกแล้วนะจ้ะ บัดนี้เนาะ พอไก่เฮาสุกแล้ว เฮาก็เอาบักฟักลงใส่เลยนะจ้ะ ฟักเฮาลงใส่เลยนะจ้ะ แล้วก็คนก่อน คนให้มันเข้ากันก่อนแบบนี้เลยจ้ะเด้อ คนให้มันเข้ากันจังซี่ก่อนเด้อ ลงไปอีกรอบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำบ่เอามันหลายดอก เดี๋ยวมันสิลงน้ำนะจ๊ะ แล้วน้ำฟักก็สิออกมาอีกเนาะ เอาบัดนี้อุบไว้ บัดทีนี้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ คาดว่าคงสิสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เฮาก็เติมผักอีตู่ลงไปนะจ๊ะนี่เนาะ สุดท้ายแล้วก็เติมผักอีตู่ สุดท้ายแล้วก็เบิ่งคลิปจบแล้วก็กดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับครัวอีสานต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ตอบคอมเมนต์ช้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ปิดแก๊สเลยจ้า บัดทีนี้จ้า เห็นกุ้งบ่จ้าพี่น้อง เอากุ้งมาเติมใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นปอกกุ้งมันเป็นตาแซ่บนะจ๊ะ ก็เลยขอเพิ่นมาจักสามโตสี่โตนะจ๊ะพี่น้องจ้า คิดว่าบ่ได้ชิมมันอาจจะแซ่บอยู่แล้วนะจ๊ะ เฮาดมกลิ่นสูกินกันนะจ๊ะเนาะ กินมันโอเค มันก็รสชาติโอเคนะจ๊ะ มาจ้า มากินนำกันจ้าเด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า บัดทีนี้จ้า กับข้าวแลง มาจ้า มาจ้า กินนำกันเด้อจ้า เด้อจ้าเด้อ อีตู่ห้องหนาก่อนสิงาม เมนูแกงฟักใส่ไก่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ มาจ้า มากินนำกันจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณ